แม่เจ็บเอ้ยเจ็บคลาน นานที่สุด จะคลอดบุตรสารพัดจะขัดขวางแม่กิ้งเกือกเสือกกายเทพไว้วาง เหมือนฉุดช้างพลายพรากจากพนา จะรำพัน นานนักก็ชักยืดกลัวจะจืดโยมฟัง จะนั่งว่าจะหาว่าพระร้องหน่วงทวงเวลา พันรนายนโย แต่พอควร สมมติว่าได้เลิกเบิกวิธี ในฤดีแม่คลายให้ปั่นป่วน เมื่อเจ็บถึงที่สุด ก็หยุดครวญมัชวาดพันผวนในนาพี บันดาลให้มีลมระดมทอนทารกเจ้าก็คลอนออกจากที่ ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆคลอดรอดชีวี ทั่วกายเลือดฝาด ดูดาดแดง พอได้เลิกงามยามปลอดเจ้าก็คลอดออกมาเป็นชายสุภาแม่ก็แสนจะยินดีปรีดาปราโมทหวังจะให้เจ้านั้นเข้าโบสถ์บวชเป็นสงฆ์ พระมารดาก็เข้า ประคับประคองบ่ร้องให้นุ่มนอนถึงว่าเจ้า จะร้องไห้ออดอ้อนแม่ก็จะยกเจ้าให้กินนม ถึงว่าเจ้าจะถ่ายอาจมแม่ก็ถือสู้ เอาฝ่ามือเข้าถูล่างยกใส่อ่างอาบน้ำขาดสีชวีคลองเอาแป้งขมิ้นดินสอพองฉโลมทาและแม่ก็จะกอด ประทับกับอุรายนาคนอนและแม่ก็จะกล่อมว่าโอระเห เอ ระชานอนเสียเถิดลูกนอนนาง